โอ้ เอามือของพี่อะจับหน้าอยู่
มือไหน
เออไม่ใช่ เอามือของยูจับมือพี่ก่อน แล้วแล้วเอาไปย้ายไว้ที่หน้ายู
ยากแล้วก็เอาไว้ตรงหัวภาษาไทยไม่ค่อยยากแกเข้าใจคำว่าทำได้ยากแล้วก็เอานิ้วโป้งอะของพี่อะ
ไว้ตรงแก้ม ให้เหมือนมันบีบหน้า
แบบนี้
แล้วก็เออแล้วก็ทำหน้ายูยูทำหน้ายูเออ
กับด้านเปล่า
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ไง
แค่นี้เหรอ
อ๋อเออ
แค่นี้เหรอ
ใช่แล้วก็ ผลักหัวพี่ไว้ใกล้ๆอยู่ เออ แล้วก็ เอามือ มือยูไว้ข้างล่างเลย
นี่
มือเอามือของยูไว้ข้างล่าง เออ แล้วยูอ่ะทำหน้าปากจูหน้ายู
อะไรนะ
ทำหน้าปากจูหน้ายู
โอเค
แบบพี่กำลังบีบหน้า แล้วก็เอามือโทรศัพท์อะยกขึ้นมาถ่ายสูง
เราสองคนหมุนหมุนตัวเองกลับได้ไหม
ถูกปะ
ๆ อืมทำหน้ายุ่ยๆเลยแบบเหมือนโดนบีบ เอ้ย เอาเอาหน้าไปหากล้องหน่อย เอามือพี่อ่ะอีกข้างหนึ่งทำเหมือนอีกข้างหนึ่งเออ ยูทำหน้ายูยูยูแล้วก็เอาหน้ายูเข้าหันหากล้อง แล้วก็ถ่าย